แย่แล้วพวกเขาเป็นพวกเดียวกัน
ไม่มีอันตราย ออกไปเถอะ
แม่ทัพเลยเจ้าไม่รู้จักอ่อนโยนต่อสตรีซะเลย ยิ่งกว่านั้นยังหักหน้าเผยโหด้วย ยังไม่รีบขอโทษเขาอีก เผยโห มา นี่ แม่นาง ดื่มเป็นเพื่อนข้าหน่อยนะ อืม
เห็นได้ชัดนางไม่มีความเสน่หาต่อเถิงรุ่ยเลย
ดูสิจะงดงามกันทั้งนั้นเลยจริงๆ
อ๋อ เมื่อครู่ตอนที่แอบขโมยสุราได้เจอกันพอดีนะ แย่แล้วพวกเขาเป็นพวกเดียวกัน
แม่นางขอคุยด้วยหน่อยได้หรือไม่ แม่นางชื่อแซ่อันใด
เรียนท่านโหข้าน้อยเหลียนเอ๋อ
เหลียนเอ๋อ ที่เจ้าเพิ่งระบำไปคือฉลองสงคราม
เป็นจริงเจ้าค่ะจะทำเพื่อพิธีฉลองนี้โดยเฉพาะ
ในเมื่อจัดทำโดยเฉพาะก็ควรรู้ว่าระบำนี้เน้นไปที่ความกล้าหาญและความแข็งแกร่งไม่ควรเกี่ยวกับความรัก เหตุใดเมื่อครู่เจ้าต้องหวานสายตาด้วยล่ะ
อ๋อ ข้าน้อยเลื่อมใสใต้เท้าเถิงในความสง่าผ่าเผย จึงเสียมารยาทได้โปรดท่านโหอภัยด้วย
โอ้โอ้ไอ้ยาสาวสวยไม่ต้องมากพิธีไม่ต้องมากพิธีหรอก
ข้าพบความลับของพวกเขาแล้ว ต้องสร้างความเคลื่อนไหวถึงจะช่วยตัวเองได้
เผยโห ในเมื่อแม่นางเหลียนเอ๋อเลื่อมใสข้าแล้วมันผิดตรงไหนกันล่ะ
เถิงกง
นี่หรือว่า เผยโหจะรู้สึกเสียดายแม่นางเหลียนเอ๋อขึ้นมาสิ
เถิงกงคิดมากไปแล้ว
<laughs> ไปเถอะสาวสวยไปกับข้าไปกับข้านะ
คนผู้นี้ฝีมือเหี้ยมโหด หากถึงรุ่ยไปแล้วเขาต้องไม่เก็บข้าไว้แน่ พยายามเต็มที่แล้วกัน คิดจะฆ่าข้าไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ซุ่มโจมตี จับนางไว้
องครักษ์กวงหมิงมาแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
หลบไปสิ
ค้นให้ทั่ว
องครักษ์กวงหมิงมาแล้ว
อุ๊ย
ไปหลบก่อนลูก
เอ้ย
หอการค้าแห่งราชวงศ์ชิง ผู้บัญชาการกรมกวงหมิงเว่ยจาว
ท่านพี่ ท่านพี่ช่วยข้าด้วยท่านพี่ช่วยข้าด้วย ท่านพี่
เว่ยเจ้า เจ้ารังแกผู้น้อยเอาใจเจ้านายเจ้าไม่ตายดีนะเย้ยเย้ย เย้ย
คนที่ท้าทายองครักษ์กวงหมิงกระดูกกลายเป็นเถ้าถ่าน ไหลลงสู่แม่น้ำชิงหุย
องครักษ์กวงหมิงอาศัยการสนับสนุนจากฝ่าบาทวางอำนาจบาทใหญ่ข้าผู้บริสุทธิ์ไม่เลือกหน้า
พูดจาเหลวไหล องครักษ์กวงหมิงทำตามคำสั่ง เจ้ากล้าไม่เคารพผู้บัญชาการ
เจ้าเองก็เป็นองครักษ์อาวุโส ไม่ทำงานเคียงข้างฝ่าบาทให้ดีกลับแอบหนีออกจากวัง พูดมา ใครติดสินบนเจ้า แล้วใครกัน ที่ไม่จงรักภักดีต่อฝ่าบาท
ทุย เจ้ามันก็พวกยุแยงตะแคงรั่ว
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่
เมื่อครู่เจ้าว่าข้าคือคนทรยศ ข้าจะทำให้สมหวัง
หยุดนะ ข้าบอก ให้หยุด ข้าบอก ข้าบอก
เอาตัวไป ลุกขึ้น
หูหยินหูหยิน
ทำไมไม่ร้องแล้วล่ะ
จะต้องมีวันเอาแผนที่ปฐพีใต้หล้ามาครอบครอง ส่วนเรื่องอื่นข้าไม่รู้แล้วจริงๆ เว่ยเจ้า ข้าขอร้องละ ปล่อยหูหยินข้าไปเถอะฮะ เว่ยเจ้า เว่ยเจ้า เจ้าคนชั่วเว่ยเจ้า เจ้าต้องไม่ตายดีนะ <laughs>